มาแล้วค่ะ ลดพุงลดโรคก่อนนอนนะคะ กับพอฝอมอขอซอ ด้วยความปรารถนาดีจากพี่ฝ้ายแมวขี้เซา ไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ ถ้าแม่ไม่ชวนเล่นตอนนี้คือมีหวังว่า ตีสองถึงตีสี่คืนนี้คือต้องตื่นมาเล่นกับพี่ฝ้าย ไม่ก็ต้องนอนคลุมโปงและพี่ฝ้ายวิ่งกระโดดเหยียบหัวไปมานะคะ ดูเอาเถอะค่ะว่าพลังล้นเหลือขนาดไหน เดือนมีนาคมที่จะถึงนี้ก็จะเจ็ดขวดแล้วนะคะ จะเป็นคุณตาแล้ว ถ้าพี่ฝ้ายเป็นคุณตา แม่ก็ต้องเป็นคุณทวด ตายแล้วเออไม่อยากเป็นเลยอะเนาะ ทำไงดีอะ พี่ฝ้ายอ่ะ ดูสภาพนะคะ เล่นอย่างเมามันเลย เล่นแบบ คือจริงๆถ้าไม่มีเสียงรถหรือว่าเสียงอะไรแทรกนะคะ กะว่าจะให้ฟังเสียงจากคลิปเดิมเลย ว่าเสียงดังขนาดไหนกระแทกทีนึงปึงปึงอ่ะ เหมือนจะหมดแรงนะคะ นั่งนั่งพักแป๊บหนึ่ง อ่ะ แป๊บหนึ่งจริงๆ อ่ะ เริ่มใหม่ ความไฮเปอร์นี่เกินร้อยนะคะ ถึงจะเป็นเฒ่าทารกของแม่ แต่ฝ้ายก็เป็นคุณลุงสู้ซ่า ใช่ไหมฝ้ายอ่ะฮะ คือยังแข็งแรง speed ยิ่งกว่า baby แมวน้อยหกเดือนเจ็ดเดือนอีกนะคะ ตอนเด็กๆเคยเลี้ยงมายังไงก็แบบนั้นเลย เสียดายที่ว่าตอนนั้นยังไม่คิดจะทำช่อง YouTube อะเนาะ ก็เลี้ยง เลี้ยงแบบอาศัย Google เป็นหลักอะค่ะ อะค่ะ น่า น่ารัก อะ อะไรเอ่ยดำๆไม่เข้าพวก มาแทรกนิดนึงก็ยังดี คือถ้าเวลาเหนื่อยนี่คือก็จะเดินไปหมอบหน้าประตูนะคะ แต่ว่า ความไฟนะคะ ต่อให้เหนื่อยแค่ไหนก็ทนตัวสิ่งเร้าไม่ได้อะค่ะ อ่า สักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวฝ้ายจัดให้ เดี๋ยวฝ้ายจัดให้ อ่า หลงกลแม่จนได้ค่ะ อย่างเงี้ยแหละค่ะ หมุนไปหมุนมา ก็ ช่วงนี้ที่ว่า ต้มปลานะคะ คือช่วงนี้งดอาหารเปียก จะแบบนานๆให้ทีจากที่เมื่อก่อนกินอาทิตย์ละสามโหลนะคะ ตอนนี้โหลหนึ่งพยายามยื้อให้มันได้เดือนหนึ่งอะค่ะ อ่า ตอนนี้จะเป็นปลา ปลาต้ม ต้มกับน้ำธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ ไม่ใส่เครื่องปรุง แล้วก็แกะมาคลุกกับอาหารเม็ดให้เด็กๆกิน รู้สึกว่าอ้วนหนักกว่าเดิมอีกค่ะ คืออุ้มแต่ละตัวนี่แบบเนื้อแน่นปักมากเลยอะ แล้วก็คือรู้สึกว่าระบบขับถ่ายของเด็กๆจะแบบว่า ไม่พร่ำเพรื่อเมื่อก่อน
หยุด หยุด ฝ้าย
อะค่ะ เป็นไงล่ะคะ
ยัง
พอพักเอาแรงได้สักนิดนึงก็เริ่มก่อกวนแล้ว
ยัง แมวมานี่
ไปเล่นกับแมว เนี่ยแหละค่ะเสียง เสียงเรียวๆเลย
อ่ะแล้วก็เดินไปไอ้นี่กับเขาอีก
ทำอะไรแมวไม่ได้นะคะ แต่อารมณ์ยังค้างอยู่ หันกลับมาเจอใคร
แต่น้องก็นอนไม่รู้เรื่อง
เจอแม่มันนี่แหละ ทำอะไรเหรอจ๊ะ หันกลับมางับแม่สิจ๊ะ รออะไร รางวัลลูกกตัญญูแห่งชาติต้องเข้าแล้วค่ะ ดูเอาเถอะ
อืมอืมหันมาแหวงกัดฉันเดี๋ยวก่อน ตีหนึ่งนะฝ้าย ฝ้าย
มีหือด้วยนะคะ หือเหมือนกับจะรู้เรื่องแต่เปล่าหรอกจ้ะ หือแล้วไปต่อ เดินหาเรื่องต่อไม่รอแล้วนะ อ่ะวกกลับมาหาแม่อีกนิดนึง เช็คเรตติ้งว่าตอนนี้แม่เป็นยังไงบ้าง อ่ะ จะไปกินใช่ไหม อ่ะ น้องกำลังเดินออกมาพอดีมาก่อน เดี๋ยวไปดัก ไปดักซุ่มงับแมวมันซะหน่อย อ้าว น้องเดินออกมาประมาณว่าแมวสันหลังหวะนะคะ ตกใจสะดุ้งโหยงก่อน อ่ะ เดินต่อจ้า เลือดยังไม่ออกขนยังไม่ร่วง เดินต่อไปจนได้เรื่อง แต่ตอนนี้ได้อะไรเหรอจ้า ได้บาทาพิฆาตจากแม่ค่ะ ถึงขั้นกระสะดุ้งโหยงเลยที แต่ด้วยความฝ้ายเนี่ยนะคะ ถึงจะโดนบาทาพิฆาตยังไงก็ยังไปต่อได้จ้า วกไปหาเรื่องทางไหนดีนะ ไม่เสี่ยงดีกว่า
มึงจะเดินอีกนานไหมเนี่ย
หลังจากที่ได้ทิปจากแม่สามารถล้มตัวลงนอนได้จ้า รู้งี้ทิปตั้งนานแล้วนะฝ้าย อ่ะ แกล้งเขาเสร็จ จะนอน